เกือบเต็มของเลยคุณปลาตั้งปลาบอกกระปูนนะปูหินสองสอนเลยนะโอ้โหกว่ามันจะอยู่นในนี่นะคนกิ่นี่เข้ามาในช็อตคนนี้สองโตเลยนะ Okay. การไกพายสบ,บายดีมูลสุขุทุกคนพบกับข่าวเจ้าเก่าสองป่ายโฆษณานะวันนี้มีโอกาสได้ไปหายไส้นะนอนนุปกรณ์เนาะผู้ว่พี่เนาะตุ่มเอียนทุกคนที่ใส่ตุ่มเอียนนะทุกคนแล้วก็ทิเลาะใส่เบ็ดเลยนะเด็กกำลังยางออกไปหน้านนนะนทุกคนเป็นาะพยัยทุกคนนะเนาะติดตามมือดำก,กันทุกคนนี่พายไสปลานะทุกคนตอนเสาร์ก็ได้ตุยามเลยรอสีมนันประมาณกับท่านยูหูนะั่นเองก็ได้ ป่าปลานำคลอนก็ไลยทุกคนด้ยส่วนเขาทุกคนเขากำลังเขียวแต่เป็นยังกำลังชิตกดินนะนนี้กันนะประมาณหาหกโมงอย่แหละไปตามน้ำการนี่บรรยากาศุรงไฮุรงหน้าทุกคนเลยตอนกำคาบลงแรงนะเขากระซุกเรืองอยนะ่าไร Say đuôi anh mặt mưa. Could he cựu đường, đường. Say biết cốp nằm, nè Xe bờ lãi đó. Cút ghi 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 อร่อยเอนกุ้งแ้วกทานด้ทำเลยทุกค่เนีน๋้วใส่ซามซามลังเลยแล้วก็มี นีเบ็ดเท่านั้นะไมใช่เบ็ดปลาเลยเบ็ดเบ็ดกบเลยทุกคนเบ็ดกบมันคืสิบ่ทันน้ํามันบกเบิดเลยสิเสียเบ็ดปลาเลยทน้แหละ 你再。 ้ยายามทิ้งไปให้กับได้เอามาทุกคนคือได้ใช้แต่ตุ่มเยียนเลยละทุกคน ปลาพี่น้องเลยนะส่วนเบ็ดปลาครับชิเอาไผ่โคมทุกคนชิมาอเอาไผ่โคมกันไนดะ้เงากินเขาทีหนังนม,มันมมชิบะมาไมไ่เดี๋ยเนะห่าเลาะเพี้ยงเลยทุกคนนั่งเงียบกับราากนรอชิเขาไปใส่ด้ยไหมกันได้คำเตือนทุกคนไพ่กระบดามาแล้ทุกคนชิบดีใส่ให้พี่น้องให้ในเบิ้งนะ มีแต่ใส่อันนี้มาจับเขียดนีนเขียดหมูเขียดหมูทงยามนี้มันดีเ กบตัวหนึ่งส่วนลายมักอยู่เทเกต์อ่ะนะทุกคนนําขอนือน้องหรือพื้นไม่ต้อง นะทุกคนลงหวยมื้อน <amy ing Mechan ics> ี้หาเก็บหอยนี่นะหอยมาเออบ่แม่นหอยยงเนหอยกับกีหอยกับกีบ่หอยหยังหน่วยตะิดนะทุกคนหน่วยแหลกหน่วยตะิดเอามันสิได้หลายบ่เดี๋ยวรหวยทุกคนนี่นะหวย เข้มบานนี่แหละใกล้แล้หวหัวเหล่า,าห้นะองูป่าทุกคนนี่ไปที่ฮันฮานกาังเวินกระไดทุกคนทั้งขึ้นกระไดเราจะเบิ่งห้อ,อยตัวนี้เลย หอยมัน like, ตายไปตามดินชายนี่นะนี่คือนี่แม่โลนี่ฮะมันสังเกตง่ายทุกคนกลางเวรก็ได้กลางคืนก็ได้นะเป็นย่างให้จไปกลางคืนเขาเนียงป้าน้ำทุกคนเนียงกบน้ำเก็บหอยน้ำทุกคนมันก็ได้ลายแนวอยู่ได้อือวตอนนี้อยู่ไก่กันทุกคนเลยสองหน่วยนี่นะ อันนี้หน่วยหนึ่งนะอันนี้ก็หน่วยหนึ่งเมื่อ้องไปสื่อเขาเราทุกคนเลยหอยมิงพอมพองผูนี่หอยเลม่าหอยกิบกีนี่ช่ำได้จะกินเด็ดน้ำจิ้มดีก็แสรกันทุกคนนี่

มาเลยทุกคน,นกเ,ลเ,กเ,เลยนะกตัวใหญ่เลยเฮ้ยบุดเมฆเขาซีมเมนต์กลบซองปีนี่จับมาทุกคนเลยอย่ามันหลุดนะ nhảy đây đây Hết nhảy đây <laughs> Má này đấy mà nè Đang chào bữa đây nữa thôi đây Hai nhượng đây. cái chị đây cái gì kia khảo này mã lại hết nô thôi sai lại hả Oh, nô nhãi này mọi thứ nếu nhìn nên thôi đây, nô thôi thiên cả, nô áo เป็นกุ๊กันนี่แหละก๊กใหญ่เป็นโอเ,น okay, นเนนคนี้ใช่ไหมยำมีนะทุกคนอืมอู้คนเลยสองสอนเลยนะโอ้โหขิดว่ามันจะอยู่นี่นี่น,น,นะทุกคนขี่นี่เข้า,าอบอลจชสอดคนเลย ซองโตเลยได้นี่สองส่อนเลยมันมาซองโตเลยทุกคนจะเป็นแทงเป็นซองนะเอาไล่นี่มันส่วนทุกคนนี่ประดุ๊บ

สวมขวดเติเไปทุกคนเลยเกือบเต็มของเลยปลาคอปลาดุกกบฉลาพัดแนวเดี๋ยวมาถอให้พี่น่องฮันเบิงนะเกือบเต็มของเลยทุกคนปลาทั้งปลาปลากระปูนะปูหิน sai xạm cũng như sai cả tháng luôn cũng quân tử tôi đi nhảy đi nè, mất lòng đi bắt thôi อันนี้กบจริกตัวสิสุมพูดนะทุกคนประมาณ60ตัวเดี๋ยวสิพอสิมนี้ก่อนทุกคนคลิปนี้ติดตามคลิปต่อไป